นี้นะคะ คุณแม่จะเห็นว่าตัวลายนะคะ ตัวแขนนี่ก็คือจะเป็น ลายของส่วนโค้งๆแบบนี้ของลูกไม้เลยนะคะ ในเซตนี้นะคะ จะมีเสื้อและกระโปรงหางปลาเล็กนะคะ มีทั้งหมด 2 สีค่ะ มี สีทองจักรพรรดิแล้วก็สีชมพูพรีเมียมโรสโกลด์นะคะนี่ ใส่สวยค่ะ รุ่นนี้ใส่กับผ้าถุงสีไหนก็สวยนะคะ มีไซส์นะคะ M ถึง 2XL ค่ะ ตัวนี้คือกระโปรงนะคะ อันนี้คือด้านหลังกระโปรงค่ะนี่ จะเป็นงานตัด4ชิ้นเลยแบบนี้นะคะ เป็นหางปลาเล็กค่ะ ใส่สวยดูแพงดูแกรนใส่ได้ทุกงานทุกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเช้าหรืองานกลางคืน นี่ อันนี้จะเป็นกระโปรงสีเหลืองจะเป็นด้านหน้าให้ชมนะคะ แล้วก็เราก็มีรองเท้าเข้าเซตจำหน่ายด้วยนะคะ ถ้าสนใจสามารถสั่งได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ Wilaibrands นะคะ สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้ที่ LINE @wilaibrands นะคะ หรือโทร 0953766659 นะคะ ดูดีไซน์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นดีไซน์ที่ใส่แล้วไม่อ้วนนะคะ แล้วก็ใส่แล้วทรงสมัยค่ะคุณแม่ คือเราจะไปกี่งานกี่งานเนี่ย เปิดตู้แล้วมาเลือกเนี่ย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ทรงสมัยมากๆ ไม่ดูเอาท์แน่นอนนะคะ เราใช้ดีไซเนอร์ในการออกแบบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามคิดว่าลูกค้าใส่ได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดแบบว่าเป็นคนออกงานบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งใส่ขายของอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค งั้นวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ